สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรานะครับ จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่ใส่ สปริงกาวานานะครับซิ่งนะครับจากค่ายนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพื่อไม่การ เสียเวลานะครับ เราจะทดสอบนะครับผม ดูรอบนะครับ อันนี้คือ สามพันห้าร้อย นะครับ นะครับ เราจะเราจะลองทดสอบดูนะครับ ว่าความเร็วความเร็วจะขนาดไหนแล้ว ความขี้เหร่มากครับ โอ้ แป๊บนึงก่อนนะครับ ความแรงก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า <coughs> ข้อนี้แบบหนวกหูมากเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อ่ะถอยหลังก่อนนะครับ วิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ แรงอยู่ครับพี่น้องครับ นี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับหอมปากหอมคอนะครับ สวัสดีครับ